สวัสดีค่ะ และคุณผู้ฟังอยู่กับเจน และพี่แนน นักจิตวิทยาการปรึกษา และคุณกำลังฟัง Alljit Podcast กับรายการชีวิตวัยรุ่น รายการที่จะพาคุณไปทำความเข้าใจกับเรื่องราวต่างๆ ที่วัยรุ่นต้องพบเจอ รวมถึงเรียนรู้วิธีรับมือในมุมมองของนักจิตวิทยา สวัสดีค่ะพี่แนน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้นะคะ เจนอยู่กับพี่แนนนะคะ กวินทิพย์จันทนิยม นักจิตวิทยาการปรึกษาคนเดิมของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของความคาดหวังค่ะ แต่เป็นความคาดหวังของพ่อแม่นะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเมื่อความคาดหวังของพ่อแม่เนี่ยมันคือสิ่งที่หนักที่สุดสำหรับเด็กคนนึงเลย ยิ่งทำไม่ได้เนี่ย ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลว อืม เจนเชื่อว่าหลายๆคนนะคะกว่าจะโตขึ้นมาจนถึงตอนนี้เนอะไม่รู้แหละว่าอายุเท่าไหร่กันบ้างอะคงมีช่วงเวลาหลายๆช่วงที่ผ่านกันมานะคะ อนุบาลประถมเนอะพี่แนนสอบเข้ามัธยมค่ะพอเข้ามัธยมแล้วต้องเลือกสายที่อยากจะเรียนอีก
ใช่ค่ะน้องเจน อ่ะ ถูกต้องเพราะว่าที่จะเข้ามหาลัยต่อไปด้วยเนาะอืม
อืม ใช่ แล้วก็ต้องสอบเข้ามหาลัยอีก
ค่ะ
เลือกที่ทำงานอีก
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็เชื่อว่าไอ้ทุกๆช่วงเวลาที่กล่าวมาเนี่ยค่ะพ่อแม่ต้องคาดหวังแน่ๆ
แน่นอนค่ะน้องเจน
อืม อยากให้เรา ได้ในสิ่งที่ดีที่สุดหรือเป็นในสิ่งที่ท่านต้องการ
ค่ะ
และท่านก็คิดว่ามันดีที่สุดแหละอืมไม่ว่าจะเป็น ให้ยกตัวอย่างง่ายตั้งแต่เด็กก็คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องของการพัฒนาการแต่ละช่วงวัยนะคะพ่อแม่อยากให้เราเดินได้เร็วๆอยากให้พูดได้เร็วๆอืม
อ่า ใช่ค่ะ
อยากให้สอบเข้าโรงเรียนให้ได้อยากให้สอบ่เข้ามหาวิทยาลัยให้ได้อยากให้มีผลการเรียนดีๆ
ใช ค่ะ
อืมหรือว่าถัดจากนั้นไปอีกก็คือต้องทำงานที่ดีๆแล้วก็มีเงินเดือนที่ดีๆด้วย
อ่าใช่
อืมยังไม่พ้นอีกก็คือเลือกคู่ครอง
อ่า
ใช่ไหมคะพ่อแม่ก็แบบอยากจะให้เรามีแฟนดีๆ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืม ในลูกบางคนก็เขาก็อยากจะพยายามทำให้ได้ เนาะอยากให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะแล้วก็อยากให้ท่านเนี่ยมีความสุข แต่จริงๆแล้วในบางเรื่องอ่ะมันอาจจะเกินตัวเราก็ได้หรือว่าเราไม่ได้อยากที่จะทำมันจริงๆในที่สุดแล้วมันก็ เกิดความเครียดอะค่ะ
อือหือ
อืมแล้วเมื่อไหร่ที่ทำไม่ได้อะพ่อแม่ก็คือ ไม่คอย support หรือให้กำลังใจ
อืม พ่อแม่บางคนก็อาจจะ นอกจากจะไม่ให้กำลังใจแล้วอาจจะแบบ ว่าเราอีกถูกไหมว่าทำไมเราทำไม่ได้
อืม ดุเราอะ
อ่าใช่ค่ะ
อืมดุเรากดดัน แล้วพอ คือคนรอบข้างไม่ร่วมยินดีหรือไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เราทำลงไปอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเรากำลังล้มเหลวในชีวิตหรือเปล่าอืมอย่างตัวพี่แนนเองอะค่ะเคยถูกครอบครัวคาดหวังแล้วก็ กดดันอะไรไหมคะแล้วถ้ามีอะมันเป็นเรื่องอะไรคะพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหม
ค่ะน้องเจนสำหรับตัวพี่เองก็มีบ้างเนาะพี่คิดว่าทุกคนก็คงเคยเจอความคาดหวังจากพ่อแม่อยู่แล้วเนาะ
จริงค่ะ
อาจจะ ไม่เรื่องนึงก็เป็นเรื่องนึงอย่างเงี้ยค่ะ เนาะส่วนมากของพี่อ่ะ จะเจอในช่วงตอนมัธยมปลายนะคะ เป็นเรื่องการเรียนแล้วก็การสอบเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยอะค่ะ
โอ้โหจริงค่ะ
ซึ่งพ่อแม่พี่ก็อยากให้เรียนในสาขาที่พ่อแม่คาดหวังเนาะก็คืออยากให้พี่เรียนหมอ
อยากให้เรียนหมอ
อืมแต่เอาจริงๆคือพี่อะไม่ได้ชอบด้านนั้นเลยอ่าพี่ไม่ได้อยากเป็นหมออืมใช่แล้วก็
อือหือ โหหมอต้องใช้เกรดสูงมากๆอ่ะ
สูงมากๆค่ะแล้วก็พี่คิดว่าถ้าไปเรียนมันอาจจะไม่ไม่เหมาะกับตัวพี่ก็ได้อืมใช่แล้วพ่อแม่ก็กดดันเรื่อง
อือหือ
เกรดเฉลี่ยอีกไหนจะตอนเข้ามหาลัยถูกต้องไหมคะเกรดเฉลี่ยเนี่ยอืมแล้วก็
จริงค่ะ
กดดันในการแบบเลือก ทุกอย่างเลยแบบเลือกสาขา
อือหืออือหือเรื่องมหาลัยอ๋อเรื่องมหาลัยก็จริงค่ะ
อ่าเลือกมหาลัยที่จะเรียนอีกอ่า ใช่ใช่น้องเจนคือแบบ เนาะพ่อแม่เขาก็อยากให้เราได้เรียนแบบมหาลัยดังๆถูกไหมคะ
อือฮึใช่ค่ะจริงๆพ่อแม่จะคิดแบบนี้แล้วมีกดดันเรื่องให้ต้องไปเรียนพิเศษต้องไปเรียนเพิ่มอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
อืม มีค่ะก็คือต้องส่งพี่ไปเรียนพิเศษเนาะซึ่งตอนนั้นอ่าพี่อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องเข้าไปเรียนในตัวเมือง
อือฮึเหนื่อยเหมือนกัน
อ่าใช่เหนื่อยเหมือนกันค่ะคือต้องเรียนแล้วก็ต้องทำให้ได้ตามที่พ่อแม่คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือพี่ก็ สุดท้ายแล้วเนาะสุดท้ายแล้วพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนตามที่พ่อแม่คาดหวังอ่าเรียนในสิ่งที่พี่ชอบนั่นเองอะค่ะใช
อือฮึ อืมแล้วพ่อแม่โอเคใช่ไหมคะหมายถึงนะตอนนั้นน่ะ
่ ณตอนนั้นใช่ไหมณตอนนั้นก็อาจจะโอเคส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่โอเคส่วนหนึ่งแต่
อืม
อย่างที่เอ่อพี่อะจะบอกพ่อแม่อยู่เสมอว่า
ค่ะ
พี่จะพยายามทำมันให้ดีที่สุดในสิ่งที่พี่เลือกอ่าพี่ก็ให้คำสัญญาอย่างเงี้ยกับพ่อแม่ไปว่าพี่จะทำเกรดให้ได้ดีๆที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้แล้วก็จะตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยค่ะใช่
อือฮึ อืมอย่างเจนก็มีเหมือนกันนะคะแต่แบบเป็นช่วงที่ เอ่อเข้ามาเรียนมหาลัยเองนี่แหละก็คือสอบติดอะไรเรียบร้อยแล้วแหละแล้วทีนี้ปกติอยู่กับบ้านตลอด
ค่ะ
ย้ายมาเอาอยู่หอเองออกมาใช้ชีวิตเอง
ค่ะ
จริงๆครอบครัวเขาก็กลัวนะคะเพราะเราก็เป็นผู้หญิงคนเดียวเขาก็กลัวเราจะเกเรหรือเปล่าจะเรียนไม่จบหรือเปล่าเออ
อืม ค่ะ
แล้วคือถ้าเรียนไม่จบเนี่ยมันต้องดูไปกลายเป็นคนล้มเหลวแน่ๆเลย
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งอะจริงๆอะค่ะหลายๆคนก็กลัวความล้มเหลว
ค่ะ
หรือบางครั้งเราก็บอกคนอื่นได้ว่าคนเนี้ยล้มเหลว
อืม
อืมไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วค่ะตัวเจนเองอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะล้มเหลวมันหมายความว่ายังไง
อือฮึ
จริงๆแล้วอะไรคือล้มเหลวอะค่ะ
ค่ะการล้มเหลวเนาะคือการที่เราไม่ประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราได้มุ่งหวังตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ
อืม
สำหรับ ตัวตัวพี่แนนเองอะค่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะที่จะเกิดขึ้นกับเราหรือใครๆก็ได้ค่ะรวมไปถึงคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วแนนคิดว่าคนเหล่านั้นนะคะต่างก็น่าจะเคยผ่านความล้มเหลวมาก่อนถูกต้องไหมคะอืม
อาค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งในการที่เขาล้มเหลวมาก่อนอ่ะเขาก็อาจจะได้เรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นจนได้แนวทางในการนำมาซึ่งความสำเร็จตามมาทีหลังอืม
อือฮึจริงค่ะ
ค่ะ เพราะความล้มเหลวอะค่ะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะสำหรับพี่พี่คิดว่าอย่างนั้น เพราะการล้มเหลวทำให้เราเกิดการเรียนรู้ขึ้นว่าถ้าทำแบบนี้มันจะล้มเหลวเราต้องทำอีกแบบหนึ่งมันถึงจะดีกว่าพอเข้าใจและเอ่อนึกนึกภาพออกไหมคะน้องเจนอืม
อือฮึ เอ่อเข้าใจค่ะเข้าใจนึกภาพออกเพราะว่า เอออย่างที่พี่แนนบอกเลยเออจริงนะคนที่มันจะประสบความสำเร็จเลยทุกอย่างเลยทำครั้งเดียวแล้วสำเร็จเลยมันคงหายากมาก
ใช่ใช่ค่ะก็คือทุกคนจะต้องอาจจะต้องเคยผ่านความล้มเหลวหรือความผิดหวังมาบ้างแน่นอน
ๆใช่ แล้วไอ้การผิดหวังล้มเหลวนั้นนะเราต้องได้อะไรจากมันอะ
ถูกต้องค่ะน้องเจนใช่
สักอย่าง อืม คนเรา จำเป็นต้องประสบความสำเร็จไหมอะคะพี่แนน อืมแล้วถ้าสมมุติว่าเราประสบความสำเร็จนะแต่มันเป็นเรื่องที่ พ่อแม่ต้องการอะแต่เราไม่ได้ต้องการ มันเลย อย่างนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จอยู่ไหมคะ
มันก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าเป็นการประสบความสำเร็จในสิ่งที่คนอื่นอยากให้สำเร็จนึกออกไหมเอ่ย
อือหือ
ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จตามที่เราคาดหวังด้วยตัวของเราเอง
อือหือ
อ่าแบบนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องที่พ่อแม่ได้คาดหวังไว้แต่เราอาจจะไม่ได้อยากประสบความสำเร็จในเรื่องนี้
อือหือ
มันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขเลยนะคะและอาจจะภูมิใจกับความสำเร็จนี้ไม่ไม่ถึงที่สุดนึกออกไหมเอ่ย
อืมไม่เต็มที่พอ
ไม่เต็มที่ค่ะใช่
พอนึกออกแบบ เออแต่แต่เจนมองว่าโหถ้าเขาทำสำเร็จนี่คือเขาก็เก่งมากเลยนะคะเก่ง
เก่งใช่ค่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าถ้าสมมติสำเร็จทุกอย่างตามที่พ่อแม่คาดหวังใช่แล้วเราไม่ได้ชอบด้วยแต่เราทำได้ก็ถือว่าเป็นเอ่อ
ทำในสิ่งที่ไม่ชอบ
เขาเรียกว่าอะไรอะความสำเร็จที่สุดที่แบบเราพยายามในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบอืม
อืมพยายามมาก
ใช่ค่ะ
ๆจริงๆแล้วความสำเร็จมัน มันมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่จับต้องยากเหมือนกันนะคะความล้มเหลวก็เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับว่าว่าเราตั้งเป้าหมายว่าอะไรแบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม แล้วไอ้ความคาดหวังที่พ่อแม่ให้มา เราปฏิเสธไม่ได้ไหมคะคือไม่อยากทำอ่ะไม่อยากทำจริงๆเลย เราจะทำให้ยังไงให้พ่อแม่เข้าใจมุมมองของเราได้บ้างคะ
อือฮึ มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะทำไม่ใช่สิ่งที่เราชอบเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่แต่พ่อแม่ก็แบบลูกต้องทำเถอะมันดี มันดี
ค่ะ
ต่อตัวลูกแล้วพ่อแม่เห็นว่ามันดีมาก
ค่ะ
อืม
โอเคสำหรับตัวพี่แนนเองเนาะพี่แนนคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธความคาดหวังของพ่อแม่นะคะ
ค่ะ
ถ้าสิ่งนั้นเราไม่ได้ชอบมันเลยยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
สมมติพ่อแม่อยากให้เอ่อเราอะเรียนหมอ
ค่ะ
แต่ตัวเราชอบวิศวะ
ค่ะ
อืม ถ้าเราทำตามความคาดหวังของพ่อแม่ในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบลองคิดดูนะคะน้องเจนว่าเราต้องอยู่กับสิ่งนั้นหรือว่าทนเรียนในสิ่งที่เราไม่ชอบไปกี่ปี
โอ้
อาแล้วเราต้องทำงานในสิ่ง
แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
ใช่เราต้องทำงานในสิ่งที่เราไม่ชอบนั้นน่ะนานแค่ไหน
อือหือ
เราจะมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นไหม แต่ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบอย่างเช่นสายวิศวะที่พี่พูดไปเนาะ
ค่ะ
เราก็คงทำได้ดีเพราะว่า
เราชอบ
เราชอบมันอาและสิ่งที่จะทำให้พ่อแม่เข้าใจในสิ่งที่เราเลือกนอกจากการที่เราพูดหรืออธิบายไปแล้วก็คือการกระทำ
จริงค่ะการกระทำสำคัญกว่าคำพูด
ค่ะ ถูกต้องค่ะน้องเจน ถ้าเราทำให้พ่อแม่เห็นไปเลยว่าเราเรียนได้ดีขนาดไหน จบมาแล้วเราก็มีอาชีพที่มั่นคงได้เช่นกันอ่ะยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นวิศวกรเมื่อสักครู่อ่ะเราจบมา ทำงานไปสักระยะมีประสบการณ์มากพออ่ะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากพอแล้วเราอาจจะเปิดบริษัทของเราเองเลยก็ได้อ่าแบบเนี้ยพ่อแม่ก็คงภูมิใจในตัวเราที่เป็นเอ่อวิศวกรได้เหมือนกันไม่แพ้กับอาชีพหมอเลยค่ะอืม
มีประสบการณ์ อา ภูมิใจ อืมเพราะฉะนั้นความคาดหวังของพ่อแม่ถ้ามันไม่ตรงกับความคาดเขาเรียกว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราก็ควรที่จะปฏิเสธพ่อแม่ได้เราก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ
ใช่ค่ะใช่เราทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกสิ่งที่เราชอบ
อือหือ
อืม
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ตรงกับพ่อแม่ก็ตาม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องทำทางนั้นให้ดีให้พ่อแม่เขารู้สึกว่า เออโอเคเราพิสูจน์ตัวเองได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะคือเราเมื่อเราตัดสินใจไปแล้วเนาะเราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดให้การกระทำที่เราได้ตัดสินใจเลือกไปอ่ะมันส่งผลออกมาว่าเราทำมันได้ดีแค่ไหน
อือหือ
อ่าพ่อแม่เขาจะได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่เราพยายามหรือสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำมันจริงๆอะค่ะน้องเจน
อืมแล้วถ้าสมมติว่าเราเราทำไม่ได้ตาม ที่พ่อแม่คาดหวังไว้อะค่ะคือเจนคิดนะว่าเราก็คงรู้สึกผิดแล้วก็โทษตัวเองมากๆเลยที่ทำให้ครอบครัวผิดหวังอะค่ะแล้วอย่างเงี้ยเราจะจัดการกับมันยังไงดีคะ
ค่ะน้องเจนอย่างที่บอกเนาะเราต้องพิสูจน์ให้พ่อกับแม่เราเห็นว่าสิ่งที่เราเลือกนั้นดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราถนัดและก็ชอบมากกว่าอ่าทำมันออกมาให้ดีที่สุดนะคะอย่างที่บอกการกระทำสำคัญกว่าการพูดใช่ค่ะไม่แล้วเราก็ไม่ควรที่จะรู้สึกผิดหรือโทษตัวเราเองเราควรที่จะขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจตัวเราเองที่กล้าที่จะเลือก
สำคัญกว่าคำพูด อือหือ
ในสิ่งที่เราชอบแล้วก็สิ่งที่เราทำมีความสุข
อือหือ
อืม ใช่เราไม่ควรที่จะ โทษตัวเองโทษตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราบั่นทอนจิตใจของเราเอง
อือหือ
แล้วมันอาจจะทำให้เราแบบ เฟลไปเลยก็ได้เราควรที่จะพยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ
อือหือ
เราจะได้รู้สึกว่า ฉันก็เก่งเหมือนกันในทางที่ฉันเลือกฉันทำได้ในสิ่งที่ฉันเลือกฉันต้องทำให้ได้สิอ่า
อือฮึใช่แต่อันนี้ก็ระหว่างฟังพี่แนนก็ คิดนะคะว่าเอ๊ะเราเคยทำเรื่องอะไรที่ทำให้พ่อแม่แบบรู้สึกผิดหวังเสียใจหรือเปล่าหรือเราเคยทำอะไรล้มเหลวหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะมีช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำอะไรพลาดบางอย่างนะคะ แต่ แต่เรากลับไปหาพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าเรา
อืม
อืมไม่ได้ไม่ได้ต่อว่าหรือโกรธเราหรือตาหน้าว่าเราเป็นคนที่ล้มเหลวแต่ว่า เขากลับ support เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
การที่พ่อแม่ support มันควรจะเป็น อีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามา ช่วยเราด้วยเหมือนกันไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะน้องเจนก็คือการที่เราได้รับการ support จากพ่อแม่หรือว่าบุคคลที่เรารู้สึกว่า เขาควรที่จะ support เราอ่ะ
อืม
มันจะช่วยเป็นแรงกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งให้เราให้เราได้มีกำลังใจทำในสิ่งนั้นต่อไปถึงแม้ว่าเราจะอ่า ทำครั้งแรกอาจจะล้มเหลวแต่ว่าพอเราได้กำลังใจแล้วก็จะมีกำลังฮึดสู้ในการทำลุกขึ้นมาทำสิ่งนั้นใหม่
อือฮึอือฮึ
อ่าให้เรามีมีมีกำลังใจในการที่จะทำมันต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึสมมุติว่าตอนนี้มีพ่อแม่ฟังอยู่ก็อยากให้เข้าใจ
อยากให้เข้าใจลูกๆใช่ใช่ค่ะให้เขาได้เลือกทำในสิ่งที่เขาถนัดหรือสิ่งที่อ่าเขาชอบเนาะอย่าไป
ลูกๆหน่อยนะ อืม อืม
คาดหวังกับ ตัวเด็กหรือตัวลูกเยอะเกินไปเพราะว่า
จริงค่ะ
มันจะกลายเป็นสิ่งที่กดดันและเด็กหรือว่าลูกเราอะต้องแบกไว้
จริงค่ะ
มันจะหนักเกินไปสำหรับคนคนหนึ่ง
เวลาแบกอะไรสักอย่างยิ่งความคาดหวังของพ่อแม่เนี่ยก็คือหนักมากๆอืม
ถูกต้องค่ะน้องเจนพี่เห็นด้วยค่ะอันนี้
จริงๆแล้วนะคะตั้งแต่ฟังพี่แนนมาใช่ไหมคะ เจนมองว่าความคาดหวังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะมันช่วยทำให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจที่อยากจะประสบความสำเร็จ แต่บางครั้งอะค่ะการคาดหวังที่มันมากเกินไป หรือคาดหวังผิดเรื่องอะนะคะแบบน้องเขาอาจจะไม่ได้เก่งอันนี้อืมแต่เราก็ไปคาดหวังว่าเขาจะต้องเก่งเนี่ยมันก็สร้างความอึดอัดให้เราได้ไม่น้อยในฐานะตัวลูก ฉะนั้นเราลองมาคิดกันดูใหม่นะคะแล้วก็ วางแผนกันใหม่ว่าอะไรมันคือความสำเร็จของตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตมากมายอืมแล้วก็ลองทำไอ้เป้าหมายนั้นของเราให้มันสำเร็จ ไม่จำเป็นต้องสำเร็จในครั้งเดียวไหมคะพี่แนน
ใช่คืออ่ะอย่างพี่ยกตัวอย่างอย่างนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่าน
ค่ะ
ในการทดลองเขาก็ไม่ใช่ทดลองครั้งเดียวแล้วเขาทำได้เลยถูกไหมคะเขาก็อาจจะทดลองเป็นร้อยเป็นพันรอบจนมันสำเร็จในสักครั้งหนึ่งที่เขาทดลองอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างเหมือนที่น้องเจนพูดมาเหมือนกันคือมันอาจจะไม่ได้สำเร็จภายในครั้งเดียว
ค่ะ จริงใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า
อืมส่วนถ้าสมมุติว่าพ่อแม่คาดหวังในตัวเราก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะอือฮึแต่ถ้ามันไม่ใช่ทางของเราจริงๆก็ค่อยๆบอกท่านแล้วก็พิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าทางที่เราเลือกเนี่ย มันก็ดีต่อตัวเราเองมันก็เป็นเส้นทางของเราเองด้วยเหมือนกันอืม
ใช่ค่ะน้องเจนแล้วก็อยากจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่สักนิดนึงเนาะเผื่อคุณพ่อคุณแม่เข้ามาฟังด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะก็คืออ่า อยากให้คาดหวังในตัวลูกหรือในตัวเด็กพอประมาณให้เขาได้มีมีเอ่อเป้าหมายหรือว่ามีวิธีคิดของเขาเองด้วยเนาะถ้าไปคาดหวังเยอะเกินไปอะค่ะเด็กจะเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
และ เด็กอาจจะไม่อยากทำอะไรเลยก็ได้อืม
จริงหมดแรงหมดพลัง
หมดแรงหมดพลังใช่ค่ะเอาแบบคาดหวังแบบพอประมาณพอดีพอดีก็พอนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะขอบคุณพี่แนนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณน้องเจนเช่นกันค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit Podcast ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง ไอ โอ เอส และ Android